ทีนี้ไอ้ลำไยอบแห้งเนี่ยมันแพงอ่ะ
ค่ะอืม
เราก็ไม่ค่อยมากินเล่นกัน เราก็จะได้ทำอาหารทำขนมกันมากกว่าถ้ากินเล่นก็ได้ก็กิน5 6 7 เม็ดอันนี้รักษาป้องกันโรคมะเร็งเยอะมากและที่สำคัญคือตัวที่อยู่ในเม็ดมันเนี่ยกำลังวิจัยอย่างไรทำไมมันหายไปจากเมืองไทยเยอะแยะเพราะว่าประเทศจีนกว้านซื้อไปหมดเลยไปทำวิจัย
เม็ดเนี่ยเหรอคะ
หน้าเม็ดด้วยแล้วเนื้อด้วยนะเขากำลังวิจัยว่ามีสาร รักษามะเร็งอะไรบ้างที่อยู่ในลำไยแห้งกับเม็ดมัน นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆนี่ก็ถ้าเราแกะเสร็จอย่างนี้นะเม็ดเราก็เอามาล้างน้ำแล้วผึ่งให้แห้งผึ่งด้วยลมก็ได้หรือว่าจะไปอบด้วยลมแต่อย่าร้อนมากแล้วก็เอามันมาทำเขาเรียกว่า
แล้วเม็ดนี่คือเอาไปทำอะไรอะคะ ค่ะ ค่ะ
น้ำมันลำไย ลองแกนออยหรือลองกานอยเราเอาไปเพาะเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้เยอะมากหลากชนิดตายหมดแล้วมันกระตุ้นการงอกขึ้นมาของกระดูกอ่อน และเสริมสร้างกระดูกและข้อน้ำมันในข้อจะออกเพราะฉะนั้นมหาลัยเชียงใหม่ก็เลยวิจัยได้สารในนี้มีฟลาโวนอยด์เยอะแยะเป็นเกือบ100ตัวเลยนะ
อืม
แล้วเอามาวิจัยทำเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ผสมน้ำมันอาจจะเป็นยาหม่องยาทายาถูตามกระดูกและข้อและเข่าและกล้ามเนื้อเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยเฉพาะผู้สูงอายุ
ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ช่วยเรื่องปวดข้อปวดเข่า
อ๋อผู้สูงอายุเวลาใครปวดเข่ากระดูกไม่ค่อยแข็งแรง
ปวดข้อปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ ปวดเอวทาเอวเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นทันทีเลย